วันนี้เราจะแกงมันพร้าว ผัดพริกแกงก่อน ใส่หมูไก่ลงไปเลย นี่มีไก่ย่างกับหมูใส่รวมกันไปเลย แล้วก็ผัด ใส่รสดีลงไป น้ำปลา ผัดให้หอมก่อน น้ำเปล่าลงไปเลย พอคลุกคลิก นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่มันพร้าวลงไปเลยนี่ค่ะมันพร้าวปอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาด ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เติมน้ำตาลไปนิดนึง ตัดเค็ม นี่ค่ะ ใส่มันพร้าวลงไปเลยโรมันพร้าวเปื่อยก็ใส่ใบโหระพาเสร็จเรียบร้อย อร่อยมากมันพร้าว เหนียวหนึบๆมันมาก ค่ะ ให้จมน้ำก่อน ค่ะแกงมันพร้าว มัน ก็ตามด้วยใบโหระพานี่ค่ะ โหระพาก็เด็ดๆเลย จะหอมมาก ค่ะ แกงมันพร้าว แกงมันพร้าว โอเคเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยอร่อยมากมันมาก